โอเคครับทุกคนสำหรับคนที่มาใหม่หรือเป็นมือใหม่เพิ่งกำลังสมัครเป็นลูกเผ่าของเทรดเดอร์แทนเนี่ย เวลาเข้ากลุ่มมากลุ่มปิดแล้วเนี่ยต้องรู้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเนาะ เข้ามาในกลุ่มเสร็จนั่นแหละถ้าเราอยู่ในกลุ่มปิดนะครับอันดับแรกเนี่ยผมก็จะมา report เรื่องของ ที่ผมยิง Forex ไปแล้วยิง Option แล้วว่า เป็นยังไงกันบ้างเหมือน tracking อะนะครับติดตามผลนะครับถ้าหากน้องๆมือใหม่เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้เทรดตามเนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะอันนี้มันเป็นยิงตอนเช้าไปแล้วแล้วคนที่เพิ่งเข้ามาตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะงงว่ามันคืออะไรอย่างคู่น้องนูเนี่ยหรือ NU เนี่ยนะครับผมก็ report ไปเมื่อกี้นะประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็มีไอตัว EU ยุโรปเนี่ยก็ report ไปอันเนี้ยผมเวลาผม ส่ง Sig Option ส่ง Sig Option ก็ดีส่ง Sig Forex ก็ดีเนี่ยผมก็จะมี report อย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยผมก็จะรายงาน ไอ้อะไรนะจะรายงาน Option report Option นี่แหละว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยอย่างเมนูเทรดเนี้ยของวันนี้เนาะผมก็ต้องมา cap ให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ผม เทรดเป็นยังไงบ้างนะครับ10ไม้เนี่ย option ยิงยาวเนี่ยจะเดี๋ยวนี้จะมี ยิงยาว10ไม้นะครับ อย่างถึงตอนนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10ไม้นะครับ loss ไปแค่3ไม้นอกนั้น win หมดเลยอะไรประมาณนี้ยิงยาวนะครับผมก็จะรายงานนะครับอันดับแรกรายงานไปก่อนยังไม่เทรดสดนะฮะเดี๋ยวเทรดสดได้ว่ากันอีกทีนึง option นะครับผมก็จะมีพิมพ์มาบอกเลยยิงยาวนะครับ win 7นะครับ loss 3นะครับ อันนี้ในส่วนของ option ยิงยาวเนาะส่วนของข่าวนะครับก็จะไม้ละ10เหรียญเองไม่ได้เยอะอะไรนะครับ win 2 loss 1นะครับเล่นข่าว เนี่ยอันนี้คือ การใส่ใจของผมเองนะครับว่า เวลาผมยิงอะไรไปแล้วผมทำอะไรไปผมก็ต้องมา tracking ให้กับลูกเผ่านะครับเขาจะได้รู้ว่าผม loss เท่าไหร่ win เท่าไหร่ ผมก็ทำอย่างนี้มา 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า ส่วนใหญ่คนเขาชอบกันนะครับแล้วก็ถามไปว่าวันนี้ใครอยากเทรดสดไหมอี <laughs> ดูนะเดี๋ยวเขาก็ไล่ตอบมา อันนี้คือกลุ่มแชทนะครับของกลุ่มปิดอีกทีหนึ่งก็ไว้พูดข้อมูลข่าวสารทั่วไปของไม่ใช่ดิเอาไว้พบปะพูดคุยกันบางทีจะมีน้องๆมือใหม่เข้ามาถามแล้วก็รุ่นพี่อาวุโสเขาก็จะมาตอบให้นะครับดีมากเลยผมก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ขอบคุณด้วยครับลูกเผ่าที่น่ารักทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มแล้วช่วยกันตอบน่ารักมากนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเขาเทรดเป็นกันหมดแหละนะครับแค่น้องๆมือใหม่ไม่กี่คนเอง วันหนึ่งเข้ามาเนี่ยประมาณสัก10-20 คนได้นะฮะแต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ10คนทุกวันนะครับแล้วก็ห่างไปผ่านเป็นอาทิตย์คนก็ออกกัน <laughs> เป็นอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ยิงยาวแล้วเขาก็อิ่มแล้วไงเขาก็ไม่ต้องมาเทรดสดต่อก็ได้อะไรเงี้ย โอ้มากันลุบลับเลยนะฮะเห็นปะวันนี้ใครอยากเทรดสดผมครับผมครับผมครับ <laughs> บวกหนึ่งโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำน้องๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในกลุ่มว่าเวลาเทรดสดกับผมเนี่ยเทรดอย่างไร แล้วก็รูปแบบการเทรดเนี่ยเป็นแบบไหน นะเดี๋ยวมาติดตามอีก part หนึ่ง ไปทุกคนก็ก่อนเทรดสดเนี่ยผมก็จะถามเพื่อนๆทุกครั้งนะฮะว่า จะมีคำเตือนอยู่เสมอนะครับบอกว่าเตรียมนะครับกระสุน10 ถึง 20 นัด <coughs> โดยนะ ถ้าไม่ถึง ไม่ต้องเทรดสดเดี๋ยวมันจะเจ๊งนะครับเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์เรื่องของการโดนลากโดนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับเวลาเรามีกระสุนเยอะเนี่ยมันจะอุ่นใจนะครับเวลาผมยิงไม้เยอะไม้ใหญ่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องตกใจกันมากนะครับ อย่างเงี้ยผมก็จะเริ่ม session start อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้ นะ <coughs> เวลาผมจะ live stream เนี่ยผมก็จะกดเป็น live stream แบบเนี้ยแต่เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นปุ่ม pop up สีเขียวๆนะฮะ อันนี้ในส่วนของแอดมินเองนะครับก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาแบบนี้ นะครับ ผมก็จะแชร์หน้าต่าง share screen นะครับของ Olymp Trade มันก็จะแชร์หน้าจอของผมอย่างนี้แหละอันนี้ชัดนะคนที่เพื่อนๆเพิ่งเข้ามาตอนนี้มันจะไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับมันจะมี delay นิดนึง1วิ2วินะมั้ง นะครับ เวลาที่เพื่อนๆเข้ามือถือนะฮะมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นคำว่า pop up อย่างเงี้ยมันจะเป็นคำว่ากดจอยนะฮะเห็นปะ กดจอย มุมซ้ายบนนะครับของกลุ่ม Telegram นะฮะ ต้องกดเข้าไปถึงจะเข้าแบบนั้นได้นะครับแต่บางคนอาจจะเป็นสีเขียวนะทีนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มเปิดใหม่ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะ ได้ยินไหมได้ยินไหม test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นี่ตอนนี้เรากำลังเทรดสดกันระหว่างนี้ผมก็จะหาคู่เงินก่อน เราจะเทรดตอนเท่าไหร่นะ สองทุ่มครึ่ง นะครับ EUR หยอดๆนะทุกคนนะ แท่งหน้ากดขึ้นนะครับ ตั้งเวลาไว้ 5 นาทีนะครับ สองทุ่มจุดสามศูนย์ เนี่ย เวลาเทรดก็ pending order ไว้ หรือบางคนอาจจะรอกดเข้าเลยก็ได้ ผมก็จะแคปไว้ ผมเปิดไมค์แล้วเนี่ย เปิดไมค์แล้วเป็นสีเขียวๆ รอไป <laughs> จังหวะนี้มันเป็นเหมือนเป็นทั้งไดเนาะ มีสอนนิดหน่อยนะฮะ แต่ขี้เกียจพูดอะไรมาก ถึงตรงนี้เป็นได อันนี้จากตรงนี้มาตรงนี้อาจจะเป็นคอนละ เราดูแท่งหน้านะฮะ วันนี้มีใครยิงยาวชนะบ้าง ไม่จำเป็นต้องเทรดสดก็ได้นะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ประมาณ 60 กว่าคนลงสตอรี่ก่อน ตอนนี้ลูกเผาทุกคนนะครับ 60 กว่าท่านอยู่ในห้องเทรดนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย กำลังเริ่มเทรด ช่วงนี้ยิงยาวปังๆนะ ปังปังมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย อยากให้ปังตลอดทั้งปี ผมไปเหลาวิชามาเยอะละ <laughs> FX มันไม่มีอะไรยาก ก็เหมือนคล้ายๆกับไอตอนที่เรายิงยาวออปชั่นนั่นแหละ แค่ว่าไม่มีเวลามากำหนดเนาะ ปิดตอนที่เราพอใจ ปิดเองได้เลยนะ กดมือเอง มีการย้อยเล็กน้อยนะ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าก่อน ออเดอร์แรกเข้าแล้วนะครับ <coughs> โอ้พ่วงกับ Basic Dollar เลย Basic Dollar นี้เล่นข่าวนะฮะ โอ้โห โอ้โห ตายตาย สองทุ่มนะครับ สองทุ่มสามสิบห้า นะ ต่อคอมโบเลย แท่งแรกปล่อยเลยฮะทุกคน ตัวคูณ50คูณ200คืออะไร คูณเยอะได้เยอะเสียเยอะนะฮะ คูณน้อยได้น้อยเสียน้อย เอาคิดแบบนี้แหละ เข้าใจปะ มาล่วง แท่งหน้านะ อย่าเพิ่งไปซอยอะไรนะฮะ มา เราแรกเราลอสนะครับ ส่วนข่าวได้นะ <coughs> ล่างอีกแล้วเหรอ มันจะเป็น divergence อะไรเยอะแยะมากมาย ไม้สามอย่าล้างนะ <laughs> ตอนนี้ loss ไป1นะครับ ไม้นี้ถ้า loss ก็เป็น110ผมลงไปสัก150แล้วกันนะ แท่งหน้าแล้วกันนะ เล่นข้ามเป็นแท่งๆนี้นะ อันนี้ไปให้สุดฮะ รอลุ้นอีกแท่งนะ ย้อยเก่งมาก เรา2 loss ตอนนี้ขาดทุน110ดอลเฉยๆ เทรดเรา2 loss นะครับ ตัวนี้ขาดทุน110นะรอลุ้นอีกไม้นี่มาถ้าไม้นี้ได้ก็ได้กำไรเหีย10 ดอล ไม่เยอะเลยนะหาคู่ใหม่ก่อน ทุกคนลอง CC นะแท่งหน้านะครับ 20:45 น่าหยอดมั่ง โอ้ตอนนี้79คนแล้ว วินอยู่นะ สักครู่นะแป๊บนึงนะตอนนี้ก็ตีกลับมาได้13 ดอล โอ้โหบินว่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเทรดแล้ว3ล้อเทรดแล้ว3ได้นะ แก้กลับมาได้ ไม้นี้มันเป็นแบบ ซุปเปอร์เลยซุปเปอร์ได ดูดิโอ้โห คุณเธอจะไม่ยอมลงเลยหรือคะ ลงมาหน่อยลูกพี่ขยับลงมาหน่อย ทุกคนผมรอลุ้นแท่งนี้ก่อนนะลงมาเถอะลูกพี่ลงมา แท่งสุดท้าย เอ้ยเนาะลงมาเหียลงมาเหีย ย่อหน่อยย่อหน่อยลูกพี่ย่อหน่อยเนี่ยต้องกลางอาณาเขตนะกลางอาณาเขต สมซ่อนมาก นั่นไงนั่นอย่านะ ทรยศมากเลยอะไรวะ ลูกพี่ไม่ขลังเลยเดี๋ยวรอดูอีกสักแท่งนะช่างมันตอนนี้ loss ผมขอดูอีกแท่งหนึ่ง อีตัวนี้แหละ ยาวนานนัก ลาว4 loss นะทุกคนนะเทรดลาว4 loss ครับ กี่ loss ไป50นะ ผมจะใส่ไปสัก100แล้วกัน แท่งหน้าเลยนะไม่เอาแท่งนี้กลัวลาก 55แท่งหน้านะทุกคนนะ มาดูกัน โอเคเดี๋ยวมาดูกันดูมันทำ ทำนิวไฮไปอีกแล้ว รออีก1 นาทีนะ โอเคโอเค เดี๋ยวขอแก้ไม้นี่อีกไม้หนึ่ง วันนี้ว่าจะเทรดแบบน้อยๆนะ ไม่อยากเข้ารอบลึก เปลืองตังค์ ขอให้มันจะหยอดสักแท่ง
Probably end up doing the same shit with.
มาเปลี่ยนแท่งปั้ง ไปถึงไหนวะ ดอลลาร์ถึงไหนวะเนี่ย ขึ้น1 2 3 4 5แล้วนะ5แท่งแล้วนะ เนี่ยรอดูสัก2นาทีสุดท้ายก่อน อ่ะถ้าไม่ตายอันติมา250แท่งหน้าเลยนะ10นาทีนะทุกคน วันนี้มันว่ะ <laughs> ราว6เลยนะเนี่ย ทันไหมเนี่ย10นาทีนี้จะลงไหมเนี่ย ไปให้สุด อยู่ที่ SL <laughs> ถ้าไม้นี่วินนะ ไอ้ไม้นี่ยกเลิกไปเลยนะ ไม้6อ่ะ เดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆ จอยกเลิกอยู่แป๊บนึง โอเคมา อันนี้ไม้6แล้วนะ ดูดิว่ามันจะเขียวไปถึง20แท่งหรือเปล่า นี่เรายิงไปสัก10นาทีนะกันมันเหนียวเลย เรา5ลอสนะ ขาดทุนสะสมเท่าไหร่150เหรียญ มา รอวนไปอีก10นาที นานไป กระสุนพอไหมทุกคนกระสุนพอไหมหรือหมดกันแล้ว1 2 3 4 5 6 6แท่งเขียว6แท่ง ต่อสู้กันครับต่อสู้กันครับ เล่นเกมดีกว่า โอ้อันล้ำเหลือพี่ อันนั้นมันขึ้นไปอย่างนี้นะ ไหวเปล่า150บวก100กะว่าจะซอยแล้วเชียว <laughs> วีกู ถ้าเล่น5นาทีนี่มีเสียวอะ โอ้ยเนาะลูกพี่ ก็ลงไปเลย <laughs> ดูมันทำดูมันทำ2-1เอีย <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวดิ3 จุดเองอ่ะ ไม่ยอมลงเลย <coughs> จะขอเตือนกันทุกคนสำหรับคนที่คิดว่าไม่ไหวแล้วก็ SL ได้เลยนะฮะ แต่ผมจะสู้ต่อนะ เห็นปะทำไมถึง <laughs> บอกว่าต้อง10ไม้20ไม้ เพราะว่าการเข้ารอบดึกอย่างนี้แหละ โอเค เตรียมพร้อมนะสำหรับคนที่ อยาก SL ก็ SL ได้เลยนะ ไม่ไหว SL เลย มาเข้ารอบดึก <coughs> อีคู่นี้นะ อีคู่นี้ แท่งหน้านะ ไม่เอาแท่งนี้นะฮะ11 นาฬิกา 20นั่นแหละ น่าจะแบบ ดีดสักแท่งอยู่ ไม้ใหญ่ สนุกทุกวัน อันนี้รอบ7แล้วนะทุกคน ขาดทุนสะสม 300-400 เหรียญแล้วดิ บริหารหัวใจ นี่ เดี๋ยวถ้าไม้นี้รอสมมติก็จะ SL แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 เขียวอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะทุกคนนะ ใครเล่าขวดนะวะ <laughs> มา แท่งพัน ผมเคยเจอลากประมาณ12แท่งนะเขียว อีตัวนี้สุดว่ะ CC เนี่ย ถ้าไม้นี้ลอสผม SL แล้วฮะ ก็จะรวมเป็นวันนี้ผมขาดทุนไปเท่าไหร่นะ 1,400 ดอลนะครับ มัน ไม่กี่จุดเองอะ <coughs> เทรดยากอยู่แล้ว โอเค วันนี้ขาดทุนนะครับ ขาดทุน เท่าไหร่นะ ราว7นะฮะ ขาดทุนนะ วันนี้ต้อง SL ก่อนนะครับ ไม่งั้นล้างพอร์ต ขาดทุนสะสมวันนี้เท่าไหร่ 1,400 เหรียญ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันใหม่นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาเทรดสดวันนี้นะครับ อันนี้ขาดทุนจิ๊บจิ๊บ อันนี้ขาดทุน เตรียมไว้นะ เห็นไหม ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเป็นไดเลยนะ
Damn, I got radio. I've been running low.
นี่คือผู้เทรดประมาณ 42 ท่านนะครับ วันศุกร์เราต้องแก้แค้นกัน
Hanging with the sunset, lost in the void.
นี่ไม้แรกนะ ครับ
Still got emotions for oceans apart. I could wait 100 years just to be on my heart.
สวยมาก
Yeah.
ทั้งข่าวทั้งเทรดสดนะ เรียบร้อยครับ นี่เราสองนะครับ pending ไว้ ยิงไม้สองโหระดับบนนะ ตอนนี้ไม้แรกเหลือเวลา 20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับทุกคน เห็นไหม เล่นไม้สองลอยลำ วันนี้เทรดดีมาก จังหวะนี้โคตรเสียวเลย เกือบมากินออเดอร์แล้ว10 วิสุดท้ายนะฮะ ไม้สองจะรอดไหมทุกคน
To base be the glory.
อีกอะตังเพิ่มละ อันนี้เป็นไม้สามนะทุกคน นี่เล่น follow trend 10 นาทีจัดไป ตอนนี้เพื่อนๆเพิ่มมา64ท่านนะครับ อ๋อ กลับมาแดงแล้วนะ เดี๋ยวรอดูกัน ดูดิ โอ้ เราสาม ดูดิ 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 ลงมาไหม ลงมาไหม ไม่ยอมลง เราสามล้อนะทุกคนนะ pending ไม้สี่นะครับ ไม้สี่ รอดู ไม้ 1,000 ครับ
Oh my god.
ไม้ 1,000
Ah, oh my god.
ไม้สี่ซอยยับเลยดูดิซอยแบบซอย ซอยบนซอยหางซอยบน แก้ไม้ไม้ซอยสี่ไม้ซอยหนึ่ง ของไม้สี่ จะหมดเวลาละ3 2 1ตรงนี้ปิดนะฮะ โชคดีตรงกลางมันปิดไปก่อน รอดู ไม้สี่จะจบไปละ ไม้ซอยมันซอยดีอยู่ ไม้ล่างเสียโอเคเหลืออีก15วิสุดท้ายนะฮะ ไม้ 1,000 นะ ลงมาลงมา ลงมา มาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย มาหน่อยลูกพี่นิดเดียวเองไม่ได้ลูกพี่ ไม่น่าได้นะ ผม lost มีใครได้ปะ lost นะ5 lost ไปแล้วเรา6ตามมา เทเริ่มเทขายลงมา รอดูต่อไปเหลือเวลาอีก4นาทีนะฮะไม้6ดูดิ ตัว นิดเดียวเวลาอีก15วินาทีสุดท้ายนะทุกคนนะระทึกขวัญละ10วิ ไม้นี้ได้ผมเลิกเทรดละ cover everything ยินดีด้วยทุกคนเย่เย่พอละ มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่มี 15,000 ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาเทรดสดวันนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่เทรดนะทุกคนก็พักผ่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับเทรดสดกันใหม่นะ ฝันดีฝันดีอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับอันนี้คือผลในการเทรดนะราว6เนี่ยเรา win นะ ราว5เรา loss นะครับราว4ก็ได้ไม้ซอย ราว3 loss ราว2 win ราว1 win แล้วก็มีข่าว มันมีเหมือนพ่วงมีพ่วงกับข่าวด้วยนะ เนี่ย basic dollar เนี่ยพ่วงกับข่าว ดูดิดูเพื่อนๆเขาเนี่ยนาทีสุดท้าย ลุ้นมากสุดยอดสุดยอด นี่แหละก็ประมาณนี้แหละเทรดสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ น้องๆมือใหม่ทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นแบบ วิธีปฏิบัติในการเข้ากลุ่มปิด Telegram นะเวลาเข้ามาในกลุ่มนี้ละก็จะบอกว่าผมทำอะไรบ้างและมีอะไรบ้างในนี้นะครับไอ้ Signal เนี่ยไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เวลาเข้ามาเนี่ยเวลาผมเทรดสดก็จะมีวันที่ได้และวันที่เสียอย่างคลิปนี้ก็คือ เปิดมาก็คือเสียเลยนะครับก็ไม่ต้องมาเมคกันว่า ได้ตลอดนะฮะไม่ใช่ได้ตลอดนะคือมันก็จะมีวันที่เสียอยู่นะครับแต่ไม่รู้วันไหนแต่ก็มีเสียอยู่แหละ <laughs> แต่ผมก็พยายามจะเทรดสดแก้ให้มัน เข้ามาแบบให้มัน cover หรือให้มันลดการขาดทุนให้น้อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็พอร์ตผมก็ลบใช่ปะล่ะ เวลาผมเทรดเสียเพื่อนๆก็เทรดเสียยังไงผมก็ไม่ทำให้พอร์ตตัวเองล้างพอร์ตอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่แล้วในการที่จะ เทรดให้มันบวกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเนาะสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ เข้ามาเรียนรู้เยอะๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้ากลุ่ม เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store และ App Store นะครับ จากนั้นไปที่ใต้ description ของวิดีโอนี้ก็จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram จะเป็นลิงก์นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บนะก็จะอยู่กลุ่มเปิดนั่นแหละ กลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบท วิเคราะห์ Trading View บทความเทรดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าหากอยากเข้ากลุ่มปิด Telegram แบบที่ผมทำอยู่คลิปเนี้ย ก็แค่ไปหาโพสต์ไหนก็ได้ที่มันเป็นคำว่า @tantrader นะคลิกเข้าไป แล้วก็ทักเข้ามาหาผมว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับอยากเข้ากลุ่มปิดค่ะแค่นั้น แล้วก็จะบอกว่าผมไม่ตอบวันเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยผมจะไม่ค่อยตอบบอกก่อนนะครับ จะได้ว่าพี่แทนไม่ได้หายไปไหน คือต้องการพักผ่อนนะครับ บอกก่อนประมาณนี้ในกลุ่มปิดก็ตามคลิปเลย ก็มีเทรดสดมี Signal Option ยิงยาว Option ยิงขาก็ตามนั้นเลย เหมือนต้นคลิปที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็อะไรอีกนะ ในส่วน Telegram ไม่มีละ ก็จะฝากกดติดตามเพจ Facebook Tan Official นะครับ IG @tantrader Twitter @tantrader นะครับ มีอะไรอีกเว็บไซต์ Korean Forex นะครับ อันนี้มีสำหรับคนที่อยากอ่านบทความเจ๋งๆนะครับ เกี่ยวกับการเทรดก็เข้ามาอ่านได้ Trading View อันนี้บทวิเคราะห์มีทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่เว้นวันหยุด <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ Blockdit นะครับสำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมโดยทางอ้อมนะครับ เข้ามาเป็นผู้ติดตามหน่อย ผมอยากได้ 1,000 ผู้ติดตาม เพื่อสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับผมด้วย นะครับ โอเค อย่าลืมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้นะฮะ แล้วจะไม่พลาดแนวทางการเทรดต่างๆของผมนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ